อยากดูไหมหรือว่าไง ถ้าอยากดูก็ ลงไปดูก่อนก็ได้แล้วค่อยมาขึ้นรถนะฮะ หรือว่าจะรอรอบบ่าย 3ก็ได้ ขวามือครับผมตรงนี้จะเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับ จะนอนอยู่บนก้อนหินตรงนั้นเลย พวกนี้จะออกล่าตอนกลางคืนตอนกลางวันก็จะนอนนะครับแต่ภาคอีสานเขาเรียกว่าหมาจอก ลูกหมาจอกนะลูกนะ ซ้ายมือก็จะเป็นทานุกิสัตว์เลี้ยงนำโชคญี่ปุ่นในหนังการ์ตูนเรื่องโดเรมอนนะครับ แต่ตั้งแต่เช้ามาผมยังไม่เจอตัวมันเลยนะ เห็นไหมครับ ขนไปคุยมันจะเป็นขนไปคุย ให้เราคิดว่าเป็นสัตว์ที่หายากเลยเนาะเพราะว่าเราหานี่ก็หาไม่เจอนะครับ ซ้ายมือนี่นกฟลามิงโก้นกแห่งความรัก ตัวสีส้มอมชมพูตัวนี้จะเป็นนกฟลามิงโก้คาริเบียนตัวสีขาวนกฟลามิงโก้ใหญ่ ถ้าถูกคู่กันระหว่างหัวจนถึงต้นคอจะเป็นรูปหัวใจนี่เหมือนในรูปเห็นไหมครับ ขวามือครับผมนอนอยู่ข้างกำแพงแล้วก็ใต้ต้นไม้ตัวนี้ไฮยีน่า พวกนี้เวลาออกล่าจอกล่าเป็นฝูงมันชอบให้เสือสิงโตฆ่าเหยื่อให้เสร็จก่อนแล้วชอบเข้าไปแย่งเอานะครับ ซ้ายมือก็จะมีน้ำเหมือนลิงหางยาวๆลายๆจะเป็นลีเมอร์หางแหวน เห็นไหมครับนอนกอดกันตรงพื้นปูนแล้วก็อยู่บน
เห็นบ่ เห็นหมีไหมตัวดำๆนะลูก
ไหนว่าหมีโอ้โห
นู่นน่ะเราเห็นไหม
แล้ว
นู่น เห็นอิงอ่ะ หมีลูก
หมีไม่ใช่ช้าง
หมีด้า หมีมีมีได้ไหม
หมีด้าเอาเอิ้นหมีควายบ่น่ะ
ออกมาแล้ว
น้ำจิ้ม
น้ำตก
ลูกน้ำตก น้ำตัดโบแม่
หมีมาแล้ว
นู่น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 
หมีมาแล้วหมีมาแล้ว
หมีด้ามาแล้ว
หมีมาแล้ว
หมีด้า
หมี
นั่นแหละเรียกอ่ะเรียกมันเนาะ
อุ้ยมาแล้วมาหาเที่ยวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าโดนน้ำแล้ว
ลงน้ำไม่ได้นะ
หมีด้าร้องอยู่
โอ้โหตัวใหญ่
บอสบมือให้หมีดิ
บอสอย่าจับหัวลูก
แต่ว่ามันอ้วนคักๆเลยนี่ น้ำตก
น้ำตกนะ
โอ้อ้วนคักอ้วนเนี่ยเด็ก
เที่ยวหมีร้องไงหมี หมีร้อง
หมีร้องไงลูก
ไม่ร้องไม่ได้
ร้องไม่ได้
ไปดูนกทีนี้ดูนก ไปลูกข้างนอกไป อย่า
กรุณาปิดด้วย
เดี๋ยวเข้าไป เฮ้ยนกเต็มเลยเทลเฮ้ย
โห
เป็ดเทลเป็ด เป็ดกาบกาบ
นู่นนู่นนู่น ห่านหรือเปล่า
กับ
นกลูกนก จ้ะนกยุงขนาดลูกเขาได้ ไหนนกยุง
เอาดูว่าเจ็บทั้งนั้นเลย นกยุงลำแพน อยากลงไปหน่อยแถวนก
โอ้ยนกกลางปีกแล้วนกกลางปีกแล้วเฮล
ทำให้ มันเลี้ยงลูกพ่อ
ลูกมา
เป็นลูกมาแล้ว
เอาคุณยายไปใส่
ว่าตัวนี้มันโหดเกินไปอ่ะ
ไปต่อเร็วเหลืออีกเยอะ
มันตื่นแล้ว
คุณแม่อยู่คุณแม่อยู่
ทำไมลูกมันตื่นแล้ว
ไปดูอย่างอื่นบ้างไป
โหเกือบถึงลูกมันตื่นมากินนมแล้ว เฮ้ยมันมีลูกพ่อแต่ว่ามันกินนมตัวพี่ตัวแม่ก็อยู่ตัวเมีย ตัวพ่อหรือเปล่า มันจะดู
วัดระวัง
ดูเลย
ตรงนู้นนี่อะไร
ดูเลยลูกมันอ่ะ
หลายจะไปจับนะลูกแล้วว่าจะไปจับพวกลูก
ป้ายมันจะสีลิ้งกรอบๆไปเปลือกป้ายมันชวนเลย กี่บุได้ลูกย่าน
เห็นไหมเห็นเพื่อนหนิงหรือยังเห็นเพื่อนหนิงหรือยัง
กี่ตัว
นั่นน่ะ เห็นเพื่อนหนิงเห็นเพื่อนที่โซนๆเหมือนกันหรือยัง
เอาลิงน้อยไปเลี้ยง
ยังเอาลิงน้อยไปเลี้ยง
กัดลูกแมนลิง
นี่มัน
นับลิงไงเทล
นับลิง3 6 9 10
เห็นบอกพูดอีกตัวนึงอะไรลูก
นี่ตัวอะไรวะ ชะนีเหรอ เฮ้ยมันกระโดดโชว์มันกระโดดโชว์มันกระโดดโชว์
ชะนีร้องยังไงลูก
ชะนีมือ
หัว
มันทำอะไรนั่งขี้
ตัวดำแต่มือขาว
หัวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
ขาวเห็นไหม
ขาวแรดขาวเห็นแรดไหมลูก
แม่
นอน
แม่บิ๊กบอยหอยน้ำต้นแบบคำแพง แม่บิ๊กบอยหอยน้ำต้นคำแพง
จ้า
เอาไม่ใช่เหรอ คนนี้เหรอ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
จำ
ตัวกินมด
มดมดมดเนี่ยระวัง
อย่าไปไกลอย่าไปไกล
เห็นบ่
ไม่เอาไม่เอา
เห็นบ่
อันตรายห้ามเข้าใกล้รั้ว
ชะมดกินมด
ไม่ใช่ลูกจมูก
มันปากมัน
ขามาขาไงแต่ขาหนัก
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวมาหาเธอแล้ว คุยอะไรลูกกลัวไหม
เป็นสัตว์ที่หาดูยากนะลูก
กลัวเลยกลัวเลย
มันอันตรายแต่ว่าเข้าไม่ได้
ดูจีดูปากมันแหลมใช่ไหม
แหลม
โอ้ปากแหลม
เสือขาว
ไอ้เสือขาวเลย
สิงโตมันมา ไม่ลอยกระทง
โตขาว
มันนอนอยู่หนุนวัด นอนอยู่หนุนไหน
ไม่เห็น
ใส่หินแน่
มันของเล่นนะ
ไหน
อุ้มลูกเบิ้งนะ
เชิญเลยครับ ขึ้นมาถ่ายรูปก็ได้นะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ
เสียงปลอมนี่หว่า เสียงปลอม เสียงเปิดลำโพง ใช้เสียงเปิดลำโพงนี่หว่า ดูสิงโตให้สิงโตว่า สิงโตมาแล้วสิงโตมาแล้ว สิงโตกำลังจะกินเหยื่อแล้วเทล
ไทเกอร์
มาแล้ว
มันละ20 บาทเอาอะไรกันจ๊ะ
อยู่บน ห่วงโซ่บนสูงสุด
บอยหมุนเลยหมุนหมุนหมุนดี
เสียงสิงโตนะครับนี่คือเสียงสิงโตนะครับ เสียงสิงโตสามารถนะครับร้องดังคำรามได้ไกลประมาณ 8 กิโลเมตรนะครับ ถ้าอยู่ในพื้นที่โล่งกว้างนะครับ
โดดแล้วโดดแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยไม่กินเว้ย
ยัง
มันยังไม่ถึง
ไอ้
หมุนไปหาเสาเลยไปเลยหมุนไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยไม่ได้กินได้แค่
อีก
บ่ตัวเมียบ่ถึงเลยบ่
ลอง ชมกันก่อนได้นะครับนักท่องเที่ยวที่มาใหม่นะครับ จอดชิดซ้ายเลยนะครับ
นะครับ
จอดรถใส่เบรกมือนะครับ เชิญเลยครับท่านนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับ อยากให้อาหารนะครับซื้ออาหารให้สิงโตนะครับ ชิ้นละ20 บาทนะครับ มีรอบให้หมุนนะครับหมุนรอบไปแบบนี้เลยนะครับ ว้าว
ได้อยู่ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวรอคิวก่อนนะครับ คุณพี่ครับรอสักครู่นะครับ
ตัวเมียมันยังอ่ะ
นี่ชื่อใบเตยกับพี่บอบี้ครับ
โอ้ไม่ทันโดนแย่ง
ไม่ได้โดนแย่งแล้ว
ไป
หมดแล้ว ไม่ถึง ตัวเมียกลัว
ไป
อุ้ยเสียงมันห่อง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มันมีสองตัวแม่ไม่ตัวนั้น
นี่
หนาพึ่งพึ่งขึ้น
ตัวนั้นนอนอยู่
อาหารจากเด็ก
ดูลูก ดูดูดูคนนั้น
แล้วเสือจะปีนแล้ว
เอาเทลดูเทลเทลดูเสือ นี่นี่นี่
ไม่ได้สนใจอาหารแล้วนะ
เสือไปแล้วเสือไปแล้ว
อุ้มลงนี่
อย่าไปปีนอย่าไปปีนยืนข้างนี้เหมือน
เ
เสือลงไปเลย
อย่าลงมาเลย อยู่นั่นแหละเสือเขาสนใจคนเห็นคน
เอาเลยเสือโชว์ว่าสิงโตนะคะสิงโตกระโดดเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
มันขี้เกียจเนี่ย
ชื่อทำเป็นเล่นตัว
เจ๋งอ่ะ
ทำเป็นเล่นตัวแล้วเอามันไม่มาเลย
สิงโตแบบ slow ปุ๊บอันนี้คือแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปี
อ่ะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอ่ะจุ๊บจุ๊บเออ
เออ
ตบมือในแอร์เทลตบมือนะเทลตบมือ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ขึ้นรถป่ะนี่ฮะ
ไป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 
เขาบอกให้จอดที่นู่น
น้องมาเร็ว
เรียกน้องก่อน เรียกน้องมา
ปิดหมูกัน ปิดหมูกัน
เรียกน้องมาหาเทลหน่อย เร็ว เรียกน้องหาเทลหน่อย
น้องเกล
น้องมาหาเทลหน่อย
น้องเกลเลยสามตัวเลย
สามตัวเลย
สามตัวรวมที่ต้นไม้
สามตัวสามตัวทุกคนทำไม
สามตัวเลย
สามไม่ใช่สามไอ้สาม
นู่นจิงโจ้อยู่ตรงนู้น ไป
ไม่ได้กินมันนะ
ว้าว
กลัวไหมกลัวไหม
กลัวเลย
กลัวมากไหมลูก
กลัวมากเลย
กลัวมากกลัวมาก
ไอตัวนี้แอบอยู่บนต้นไม้ไหม
กวางมีไฟด้วยนะ
อ๋อ
เห็นลูกมัน
เต็มเลย
จับ
ดูกวางเว้ยกวางเว้ย เดี๋ยวเราดูกวางเนี่ย
ปิดปิด
จอดรถก่อนครับ ไปเร็วไปบอกขี่รถน้ำ
คาดมาเป็นนะ
ตองก็เบน บ้านต้องหรอ
ว้าวยีราฟ
ถ่ายรูปนะ
ไป
ไป เอากระเทียมมันเข้าไป
อย่าไปจับอย่าไปจับ
เปิดนะมันจะหมด
ตอนนั้นใช่ไหมกับพี่บอล
ใช่ยีราฟคอยาว
มาดูนี่มาดูนี่
คอยาวใคร
มาดูนี่ มาดูนี่มันมีไข่
ไปดูดีๆพี่บอส
ไข่
มันจะกินไข่มีนกกระจอกเทศด้วย เฮ้ยนกกระจอกเทศมีไข่ด้วย
มันกำลังกินไข่ตัวมันเองเหรอ
อ้าวทำไมมันมีไข่